แรงกว่าเดิมล่าสุดนายณภัทรโผล่อันฟอลโลว์ไอจีแม่หมู กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่แฟนๆยังคงให้ความสนใจสำหรับกรณีที่แม่หมูพิมพกาอันฟอลโลว์ไอจีใบเฟิร์นพิมชนก และลูกชายนายณภัทรงานนี้ทำหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ซึ่งต่อมาได้มีการสอบถามไปยังแม่หมู แม่ของหนุ่มนายณภัทรซึ่งเจ้าตัวเผยถึงประเด็นร้อนนี้ว่า ไม่ได้อันฟอลโล่อาจจะเกิดขึ้นที่ระบบ เดี๋ยวขอไปเช็คก่อน คือบางที IG มันไปกดอะไรแม่ก็ไม่รู้ ต่อมาชาวเน็ตก็เข้ามาวิเคราะห์ เรื่องดังกล่าวกันอย่างมากมายว่าสาเหตุจริงๆแล้ว อาจจะเป็นเพราะคนเป็นแม่งอนที่พักหลังๆ ลูกชายไม่ได้มากินข้าวด้วย เพราะสตอรี่ล่าสุดใบเฟิร์นนาย ควงกันไปกินปิ้งย่าง แต่คุณแม่นั่งทานข้าวเหงาๆ มองดูสวนต้นไม้อยู่คนเดียวท่ามกลางกำลังใจมากมาย ล่าสุดทางด้านนายณภัทรได้เคลื่อนไหว โดยเจ้าตัวก็ได้อันฟอลโล่แม่หมูพิมพกาเช่นเดียวกัน ทำเอาแฟนคลับงงกันหนักมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของนายหรือเปล่า